North Macedonia have denied the European champions a place
ผู้ตัดสินเป่านกหวีด หมด เวลาการแข่งขัน
at the biggest tournament in international football.
ครับโอ้โห ไม่น่าเชื่อจริงๆ
Look at the celebrations.
ครับ
It is the most famous night
นอร์ทมาซิโด เนียครับ
in North Macedonia's history.
นี่คืออารมณ์ ของ ผู้ที่มีชัยชนะต่ออิตาลีมาดูจังหวะนี้ครับ
They qualify.
จังหวะนาทีบาปยิงอย่างนี้นะครับ ยิงอย่างนี้ โอ้โห โกคนไหนก็หมดสิทธิ์เซฟนะครับ ยิงอย่างนี้ โอ้โห มานอร์ทมาซิโดเนียดูการยิงครับวางเท้า โอ้โห สเต็ปการวางเท้า ดูอีกครั้งหนึ่งครับ พักอกหนึ่งทีนะครับ จับด้วยขวาซัดด้วยขวา โอ้โห เข้าไปอย่างสวยงามครับ เสียบมุมเสาไกลโอ้โห เป็นโกคนไหนก็หมดสิทธิ์เซฟครับ โอ้โห มาดูจังหวะนี้อีกครั้งนึงครับ พักอกด้วยอกนะครับ แล้วก็ดูสเต็ปนะครับ จับด้วยขวาและยิงด้วยขวาดูเทคนิคการยิงนี่สุดยอดมากครับ ยิงยัดเข้าเสาไกลแบบนี้ครับ สุดยอดจริง ๆ ครับ ยังไงก็หมดสิทธิ์เซฟสำหรับ นี่คือการดีใจของผู้ชนะครับที่เหมือนกับว่าได้เข้าไปในรอบสุดท้ายของฟุตบอลโลกที่กาตาร์แล้ว แล้วก็ส่งอิตาลีตกรอบอดไปกาตาร์อย่าง 100% 2 ปี 2 สมัยติดต่อกันของอิตาลีดูครับ โอ้โห ผู้เล่นอิตาลีหมดอาลัยตายอยากครับ โอ้โห ก้มหน้า คอตกกันทุกคนครับ เพราะเป็นอะไรที่เหลือเชื่อมากที่ อิตาลีนั้นจะไม่ได้ไปฟุตบอลโลก แม้ว่าพวกเขาจะเป็นแชมป์ยุโรปแต่อดไปกาตาร์จากนาทีบาปของนอร์ทมาซิโดเนีย ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกับ